ป่าแห่งความหลังของปู่คออี้อดีตพรานใหญ่แห่งต้นน้ำเพชร ผมกลับมาอ่านป่าของชาลีเอี่ยมกสินอีกครั้งหลังจากที่อ่านครั้งแรกเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน จำได้ว่าช่วงนั้นครั่งอ่านหนังสือท่องไพรอยู่พักใหญ่ พออ่านเพชรพระอุมาจบก็เลยเสาะแสวงหาตัวอักษรที่เขียนเรื่องทำนองเดียวกันไปเรื่อยๆป่าแห่งความหลังเป็นการเรียบเรียงบันทึกเรื่องราวของการท่องภายในป่า ซึ่งในหนังสือเรียกว่าป่ากะเหรี่ยงต้นน้ำเพชร ของอานัทบุญนาค ที่ติดตามคณะพรานจากเมืองกรุงอาทิ เจ้าเพชรราชหมอบุญส่งเจ้าคุณสุรพันธ์เสนีตะลุยดงลึกโดยมีเหล่าพรานกะเหรี่ยงนำทาง ซึ่งถูกนำมาถ่ายทอดผ่านงานเขียนของชาลีเอี่ยมกสิน สมัยเมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อนยังไม่มีเขื่อนแก่งกระจานพื้นที่ป่าต้นน้ำเพชรยังกว้างขวางเกือบจดตัวอำเภอท่ายาง การเดินทางเข้าป่าต้องอาศัยเกวียนไปถึงแค่บางช่วง และการเดินเท้าเป็นหลัก นอกจากสัตว์ป่ามากมาย บันทึกยังได้เขียนถึงความชุกชุมของจระเข้ต้นน้ำเพชรด้วย ในฐานะคนเมืองเพชรทำให้ผมรู้สึกกระหายใคร่รู้จักฉากเก่าแก่ ที่ถูกนำมาถ่ายทอดที่สำคัญคือยังเชื่อมโยงสถานการณ์ปัจจุบันที่ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งถูกป้ายสีให้ตกเป็นผู้ร้ายทำลายป่าและสัตว์ป่า ทั้งทั้งที่เขาอยู่กับป่าต้นน้ำเพชรมานานและไม่เคยมีปัญหาใดๆ จนกระทั่งพวกเขาถูกย้ายมาทนทรมานอยู่ด้านล่างพร้อมๆกับการหาเหตุผลมาประกอบของใครบางคน ไปบ้านบางกรอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเมื่อหลายเดือนก่อน ผมได้มีโอกาสขึ้นบ้านปู่คออี้หลังจากคุยกับผู้อาวุโสชาวกะเหรี่ยงเรื่องนั้นเรื่องนี้เอามาเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้าง เรื่องหนึ่งที่ผมบันทึกคำบอกเล่าของผู้อาวุโสเอาไว้คือเรื่องราวของป่าต้นน้ำเพชรในอดีตโดยมีน้องๆจากเครือข่ายกะเหรี่ยงจากเชียงใหม่ ซึ่งเดินทางมาร่วมงานที่บางกรอยในวันนั้นด้วย ช่วยแปลความให้ ผมทึกทักเอาเองว่าปู่คออี้คือพรานใหญ่ในอดีตส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะฟังเรื่องราวการดำรงชีพของปู่สมัยหนุ่มๆมาพอสมควร ที่สำคัญคือการมีชีวิตยาวนานร้อยกว่าปีของมนุษย์คนหนึ่งย่อมไม่ธรรมดา ฉากต่างๆในหนังสือป่าแห่งความหลังชวนให้อยากฟังผู้อาวุโสเล่าย้อนถึงบรรยากาศเมื่อครั้งค่อนศตวรรษที่ผ่านมา ก็มีคนเมืองมาขอให้เราพาเขาไปเที่ยวในป่าอยู่หลายครั้ง เขาอยากได้เก้งกวางบางคนก็อยากได้อุ้งตีนหมีแต่จำไม่ได้แล้วว่าใครบ้าง หากดูรูปคงพอจำได้ เวลาที่ล่วงเลยทำให้ความทรงจำของผู้เฒ่าหล่นหายไปบ้าง เมื่อผมถามถึงเจ้านายในเมืองที่ปู่เคยพาเที่ยวป่า การเที่ยวป่าท่องไพรยิงสัตว์ในยุค เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อน เหมือนเป็นกิจกรรมสันทนาการของผู้มีอันจะกินในยุคหนึ่ง ซึ่งพอเข้าใจได้ เพราะสมัยก่อนบ้านเราปกคลุมด้วยผืนป่าค่อนประเทศ สัตว์ป่าก็มีมากมาย สมัยก่อนสัตว์เชื่องมาก เราใช้หน้าไม้เป็นอาวุธก็ยิงได้แล้ว ได้เนื้อก็มาแบ่งกันกินทั้งหมู่บ้าน ปู่คออี้เล่าถึงวัยเยาว์ซึ่งอาวุธที่ชื่อว่าปืน ยังเข้าไม่ถึงหมู่บ้าน อาวุธสำคัญคือหน้าไม้ ต่อมาถึงเริ่มมีปืนแก๊ป และเมื่อเกิดสงครามในฝั่งพม่า จึงทำให้ปืนเข้ามาแพร่หลายในใจแผ่นดิน ใจแผ่นดินเป็นพื้นที่ต้นน้ำเพชรอยู่เยื้องมาทางเหนือในเขตสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งมีชุมชนชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่มานานนม บ้านบางกรอยบนที่ปู่คออี้และชาวกะเหรี่ยงถูกบังคับให้ย้ายลงมาก็เป็นส่วนหนึ่งของใจแผ่นดิน เวลาเข้าป่าสิ่งที่ต้องระวังมากคือเรื่องของคำพูด ไม่ใช่พูดไปเรื่อย หรือลบหลู่ป่าเขา เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทุกที่ เราต้องเชื่อฟังกันและกัน ผู้อาวุโสอธิบายถึงกฎแห่งป่า และคำว่าสัจจะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่อดีตพรานกะเหรี่ยงยึดถือมาทั้งชีวิต ช่วงที่เราออกไปล่าสัตว์ปล่อยให้ผู้หญิงและเด็กอยู่บ้าน หากมีอะไรไม่เหมาะสมในหมู่บ้าน เสือจะมาคำราม กฎของชุมชนอีกข้อหนึ่งที่ปู่พูดถึง ซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์พึ่งพิงกันระหว่างคนกับป่า เคยเจอเสือหลายครั้ง แต่ไม่เคยยิงเสือเลย ช้างก็ไม่เคยยิง เพราะสมัยนั้นเราจะกลัวสัตว์ใหญ่ แต่ตอนหลังที่มีปืนแล้วเคยยิงแรดได้สามตัว และเอานอไปขายที่ราชบุรี สมัยนั้นป่าที่ปู่เที่ยวอยู่ตั้งแต่ใจแผ่นดินมาถึงแก่งกระจานเป็นป่าทึบ นอกจากจระเข้ต้นน้ำเพชรมากมายแล้ว ยังมีสัตว์หายากอีกหลายชนิด ทั้งแรดเสือโคร่ง ขณะที่ชาวกะเหรี่ยงใจแผ่นดินใช้เป็นเส้นทางเดินท่องไปมาอยู่เป็นประจำ เพราะมีญาติพี่น้องกระจายอยู่ทั่วไปในป่าแก่งกระจาน เรียกได้ว่าย่านนี้คืออาณาจักรย่อยของชาวกะเหรี่ยง สมัยก่อนที่ใจแผ่นดินเคยมีคนอาศัยอยู่เยอะ ตอนหลังมีคนจากข้างนอกเข้ามา พวกเราบางส่วนเลยย้ายหนีไปอยู่อีกฟากหนึ่ง เราก็ข้ามกันไปไปมามาเพราะเป็นญาติพี่น้องกัน คนที่อยู่ในป่าและสัตว์ป่าต่างไม่เคยรู้จักเส้นแบ่งแดน เพราะทั้งป่าเขาแม่น้ำและธรรมชาติต่างเชื่อมร้อยเป็นผืนเดียวกัน ชาวกะเหรี่ยงก็ยังคงดำเนินชีวิตไปตามวิถี ชาวกะเหรี่ยงอยู่ในใจแผ่นดินมายาวนานเหมือนกับเมืองลับแลที่คนนอกไม่ค่อยได้เข้าไป รูปแบบของชีวิตเป็นไปอย่างดั้งเดิม เหมือนที่บรรพบุรุษสั่งสอนไว้ และโลกภายนอกถูกหมุนด้วยความเจริญอย่างรวดเร็ว และรุกคืบเข้าไปกำหนดกติกาในทุกที่ ท้ายที่สุดคนที่อยู่ใจแผ่นดินกลายเป็นผู้ทำผิดกติกาของสังคมใหญ่ กว่าสามปีแล้วที่ปู่คออี้และลูกๆหลานๆถูกทางการไทยบีบบังคับให้อพยพย้ายจากบางกรอยบนในใจแผ่นดินมาอยู่บางกอยล่างบ้านโป่งลึก วิธีการโหดร้ายถูกนำมาใช้อย่างได้ผลคือการเผาบ้านเผายุ้งฉางของชาวกะเหรี่ยง พร้อมๆกับป้ายสีให้ชาวบ้านกลายเป็นชุมชนกลุ่มน้อยที่เป็นตัวการตัดไม้ทำลายป่า วันนี้ปู่คออี้และลูกหลานต้องอาศัยและทำกินอยู่ในพื้นที่จำกัดที่อุทยานจัดไว้ให้ ผืนดินที่ได้รับการจัดสรรให้ชาวกะเหรี่ยงไม่สามารถปลูกข้าวปลูกพืชให้พออยู่พอกินได้ แม้ทางการและบางหน่วยงานพยายามจัดทำโครงการช่วยเหลือต่างๆเพื่อเยียวยาชาวบ้าน แต่ก็ยังห่างไกลวิถีดั้งเดิมของชาวบ้านนัก เป็นเรื่องน่าเศร้าและเจ็บปวดของชนชาติที่เคยทนงและยิ่งใหญ่อยู่ในป่าดิบจากผู้นำผู้รอบรู้ดงลึกกลับกลายเป็นเพียงผู้รอรับความช่วยเหลือ เราอยากกลับไปตายข้างบน อยู่ที่นี่นอนไม่เคยหลับสักคืนและไม่เคยมีความสุข ผู้เฒ่าร้อยกว่าปีบอกถึงความหวังสุดท้ายของชีวิต แม้ทุกวันนี้แกไม่ได้เดินไปไหนไกล แต่วิถีอิสระในป่าก็ยังอยู่ในวิญญาณของแกอย่างเต็มตัว ตั้งแต่เราถูกย้ายอยู่ที่นี่ลูกหายไปสองคน ลูกเขยหายไปหนึ่งคน และหลานชายหายไปอีกหนึ่งคน เราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ ผู้อาวุโสไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเจอทุกข์มหันต์ในยามชรา ลูกๆหลานๆที่แกบอกว่าหายไปนั้นหมายถึงบางคนป่วยเสียชีวิต บางคนถูกบังคับให้สูญหาย ผืนดินนี้จึงเป็นความเลวร้ายมากในความเชื่อของคนกะเหรี่ยง นับวันความหวังความฝันสุดท้ายของผู้เฒ่าจะดูเรือนลาง เพราะป่ากลายเป็นเขตหวงห้ามสำหรับคนที่เคยอยู่ป่าไปแล้ว แถมภารกิจในตามหาหลานชายบิลลี่ก็ยังไม่สิ้นสุด อย่างน้อยแกก็หวังจะได้กระดูกคืน ผู้เฒ่าวัยหนึ่งร้อยเจ็ดปีรับรู้ถึงบรรยากาศของป่าอันเปลี่ยนแปลง แต่แกไม่เคยคิดว่าความเปลี่ยนจะโหดร้ายถึงป่านนี้ น้ำใจที่ชาวกะเหรี่ยงเคยมีให้คนเมืองวันนี้กลับแห้งแล้งยิ่ง วันนี้แม้แต่แสงสุดท้ายในผืนป่าก็ยากยิ่งที่อดีตพรานใหญ่แห่งป่าต้นน้ำเพชรจะได้เห็น